สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องชีวิตในนอร์เวย์ค่ะชีวิตในนอร์เวย์วันนี้นะคะ ก็จะมานะคะแนะนำสมาชิกใหม่อีกหนึ่งสิ่งนะคะที่จะลืมไม่ได้เลยนะคะ คลิปที่ก่อนๆนี้นะคะก็ได้แนะนำสมาชิก ใหม่ในบ้านนะคะไปแล้วนะคะก็คือ น้องแมวนะคะลูกแครอทนั่นเองวันนี้ก็จะมานะคะ แนะนำสมาชิกใหม่อีกหนึ่งสิ่งนะคะ ก็เดี๋ยวไปติดตามชมกันค่ะ ว่าคืออะไรไปติดตามกันเลยค่ะ ดีนะคะทุกคน สมาชิกใหม่ของบ้านเรานะคะก็คืออย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะก็เป็นหนูแดงดีนั่นเองนะคะรถไฟฟ้านะคะคันแรกของเรานะคะที่คุณสามีซื้อให้นะคะเนื่องในที่เรานะคะเอ่อ ได้ใบขับขี่นอร์เวย์ค่ะก็ ซื้อนะคะซื้อรถเอ่อคันนี้ให้นะคะก่อนที่จะได้ใบขับขี่นะคะรถคันนี้นะคะเอ่อซื้อมาเมื่อวันที่ เจ็ด นะคะ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ส่วนเรานะคะ สอบได้ใบขับขี่นะคะ วันที่ ห้า ตุลานะคะ ก็ คุณสามีก็ไปซื้อมาให้ก่อนนะคะ ก็ เอ่อรถไฟฟ้านะคะ คันนี้ก็ เป็นรถมือสองนะคะ เพื่อนๆไม่ใช่รถเอ่อมือหนึ่งนะคะ ก็เป็นรถไฟฟ้ามือสองนะคะ ซึ่งราคาก็ อยู่ที่นะคะ แปดหมื่น นะคะ เก้าพัน โครนค่ะทุกคนฟังไม่ผิดนะคะ แป ดหมื่นเก้าพัน โครนนั่นเองค่ะ ก็ คิดเป็นเงินไทยไม่แน่ใจนะคะว่าประมาณเท่าไหร่นะคะ ก็ อย่างที่บอกนะคะก็คือ เป็นรถที่เรานะคะ ขับไปทำงานทุกวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณสามีนะคะที่สนับสนุนนะคะเอ่อนอกจากจะ สนับสนุนนะคะเรื่องเอ่อการเรียนสอบเรียนขับรถแล้วนะคะ ก็ยังสนับสนุนนะคะเรื่องรถอีกด้วยนะคะ ก็ขอบคุณสามีมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ ก็ชีวิตนะคะก็ เอ่อเขาเรียกอะไรคะสะดวกสบายมากขึ้นนะคะ เพราะว่าคือด้วยความที่เรานะคะอยู่ที่นอกเมืองนะคะ ไม่ได้อยู่ในเมืองเหมือนเพื่อนๆคนอื่นๆนะคะ ซึ่งรถ โดยสารนะคะที่วิ่ง มานอกเมืองก็จะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงหรือว่าสามสิบนาทีก็จะมีคันหนึ่งนะคะ ก็อาจจะไปไหนมาไหนด้วยรถประจำทางนะคะ อาจจะ ใช้เวลาหรือก็ลำบากนิดนึง ซึ่งแต่ก่อนที่นั่งรถไปโรงเรียนคือก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ แต่พอเราทำงานเราชั่วโมงเร่งด่วนนะคะ คือมันสามารถประหยัดเวลาเราด้วยค่ะ นี่แหละค่ะ ก็ รถยนต์คันนี้นะคะก็ เป็นนะคะเป็นคันที่สองนะคะ ก็คือคันแรกของสามีก็คือสามีเอาไว้ใช้นะคะ แล้วก็คันนี้ก็ สามีซื้อให้นะคะ ซึ่งตอนแรกนะคะที่ก่อนที่เราจะได้ใบขับขี่เราก็ไม่คิดหรอกทุกคนว่าสามีจะซื้อรถให้นะคะ เพราะว่าคนนอร์เวย์โดยโดยส่วนมากนะคะ ถ้าไม่จำเป็นอ่ะจะมี รถบ้านละคันเท่านั้นเองค่ะ เพราะว่าด้วยค่าครองชีพสูงแล้วก็ค่าใช้จ่ายอะไร คือมันแพงมาก ถ้าไม่จำเป็นเขาจะมีรถแค่คันเดียวนะคะ และทีนี้เราก็คิดว่าเออคุณสามีไม่น่าจะซื้อให้หรอก เพราะว่ามีคันเดียวก็ ก็แบบใช้ด้วยกันอะไรเงี้ย เราก็ขับไปทำงานเนาะ แล้วทีนี้ พอเออวันนั้นนะคะ ก็คุณสามีก็ พาไปดูนะคะ ก็คือแบบเออเธอไปดูรถกันไหมอะไรเงี้ยค่ะ มันจะเป็นโชว์รูมรถเนาะ เราก็ไปดู เราก็ไม่คิดว่าแบบเออจะซื้ออะไรเงี้ย เราก็เออไปดูก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ พอไปดูวันที่ห้าทุกคน แล้วก็มี คันนี้ค่ะ คือหนูแดงดีตัวเนี้ย คือคันเนี้ยเป็นสีแดงแล้วเราก็ชอบสีแดงไง คือคันอื่นๆอ่ะ มันเป็นสีอื่นแล้วแบบมันมันไม่ถูกชะตาแล้วทุกคนเนาะ แล้วทีนี้ก็มีหนูแดงหนูแดงดีคันเดียวเนี่ยค่ะ ทีนี้ ก็ดู เออ คุณสามีก็ถามว่าชอบไหม เออ เราก็บอกว่าเราชอบเนาะ แล้วทีนี้ เออคุณสามีก็ นัดนะคะ นัดลองรถนะคะ ไปดูวันที่ห้า อ่า วันที่หกนะคะ ก็นัดลองรถนะคะ ไปลองขับ เออ ก็ลองขับกันบนถนนประมาณชั่วโมงหนึ่งอะทุกคน พอขับเสร็จ คุณสามีก็เข้าไปคุยกับเซลล์นะคะ เพื่อนๆเชื่อไหม พอคุยอะไรเรียบร้อย คุณสามี นะคะ แบบ say yes เลยค่ะ ก็คือ say yes นะคะ ก็คือจ่ายเงิน คือจ่ายเงินสดนั่นแหละ แต่หมายถึงว่าคือจ่ายเป็นเป็นบัตรนะคะ คือรูดบัตรปลื้ดเลยทุกคนคือแบบ เราก็แบบ เฮ้ย เธอจะซื้อจริงๆหรออะไรทุกคนคือมันราคาเต็มมันอะ เก้าหมื่นเก้าพัน โครนนะคะเพื่อนๆแต่เขาลดให้เหลือ แปด หมื่นนะคะเก้าพันโครนนะคะ ซึ่งคุณสามีก็ ไม่ได้คิดอะไรเยอะเลยทุกคนคือใช้บัตรรูดปื้นนะคะ แบบ ครั้งเดียวจบนะคะ ไม่ต้องผ่อนคือแบบว่าจบทีเดียวเลยแล้วก็แบบฮะซื้อจริงๆเหรออะไรเงี้ยพอวันที่เจ็ดนะคะ คือเขาก็บอกว่าโอเค จ่ายตังค์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเขาจะเอ่อทำสัญญานะคะ เดี๋ยววันที่เจ็ดก็คือมาเซ็นสัญญารับรถอะไรเงี้ยค่ะ ทุกคนก็คือเป็นการซื้อรถที่แบบ ไวมากนะคะ แล้วก็คุณสามีคือสายเปย์นะคะ ก็ ขอบคุณนะคะที่ทำให้เอ่อชีวิตเราสะดวกสบายมากขึ้นนะคะ ตั้งแต่มีหนูแดงดีนะคะ ก็นี่แหละค่ะเพื่อนๆรถ รถไฟฟ้านะคะหนูแดงดีนะคะ สมาชิกใหม่ของบ้านเราค่ะ ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็มาแนะนำสมาชิกใหม่ในบ้านที่เพิ่มมาที่ปีที่แล้วนะคะ เพิ่มมาสองสิ่งนะคะก็คือเอ่อ ลูกแครอทและก็หนูแดงดีค่ะ ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าและคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ